เราจะเทียบจิตของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ท่านกับจิตพวกเรานี้จิตพวกเรานี่เหมือนยุงตีกันพอใจไม่ยุงชกกันยุ่งอยู่งัน <c oughs> ไม่มีเวลาสงบยุ่งเป็นตลอดเวลายังมยุ่งเหมือนยุงตีกันยุงชกกันจิตของ ท่านผู้บริสุทธิ์ถ้าจะเทียบก็เหมือนกับน้ำนี่งที่ใสสะอาดเต็มที่แล้วนี่นีีเพียงเป็นข้อเทียบเทียงแต่จิตนั่นมันไม่เหมือนน้ำเพราไม่ใช่ด้านวัตถุแต่ก่อนก็เป็นจิตสภาหยุ่เหมือนกันกับพวกเราเนี่ยจิตของทุกคนต้องเป็นสภาหยุง ชกกันอยู่ต่อตยกันอยู่ตลอดเวลาไม่มีกรรมการจะมาตัดสินไม่มีกรรมการใดจะมาแยกออกทันกันตรงนั้นอะ่ะตลอดเวลากรรมการ็ขึคุณเวทีเขาังมีแต่ว่นานอกมวยเขาคุชกกันบนเวทีเขาต้องมีกรรมการแยกกรรมการตัดสินแต่สภาจิต สภายุงเรานี่มันไม่มีใครแยกใครเพราะต่างคนต่างอยู่บนเวทีสภายุงเหมือนกันหมดไม่มีเวลาลงด้วยลมลูกคูกคันก็อยู่บนเวทีนั่นแหละไม่ราบใครจะแยกใครพอเวลาจะมีคู้ไปแยกก็ไม่อยากให้แยก ทำไมจึงมีผู้จะไปแยกออกเขาม่อยากให้แยกก็ธรรมดาอาม,มอยยุงสภายุงนีวนั่นก็เหมือนอย่างครูบาอาจารย์ธรรมะต่างๆที่ท่านเทศสอนเนี่ยไม่อยากฟังพวกนี้ไม่อยากฟังเ่งคือไม่อยากแยก ขึ้นยังไงไม่อยากแยกมันตะลุมบอลกันอยางนั่นทั้งมันทั้งคืนอืรับตื่นลืมตาอะไรก็ตามยุ่งขนาดไหนจนขนาดน้ําตาก็ล่วงไปด้วยมันก็ยังพันอยู่นั่นไม่ยอมให้ใครแยกคือไม่ยอมเที่ยบผัดเที่ยบทำไม่ยอมเที่ยบเหตุเที่ยบผลความผิดถูกดีชั่วผลเป็นมาได้ใงไงมัง่ง,งจึงได้มาเป็นอย่างนี้มันไม่ยอมไปคิดไปอ่าน และไม่ยอมฟังใครนอกจากคุณมุนอยู่กับความยุ่งของตัวเองความเดือดร้อนวุ่นวายของตัวเองซึ่เกิดอยู่ภายในใจโดยเฉพาะของนนีอ้อราไม่ชอบให้ใครยุ่งไม่ชอบให้ใครไปแยกผู้แยกก็ได้แก่พระพุทธเจ้าหรือครูอาจารย์กะสฆ์สาวกขารหันหัแยก,กออกด้วยเหตุด้วยผลเมื่ออาจด้วยธรรมแต่จิตไม่ชอบ ธรรมนาจิตสภาอยู่นี้มันไม่ค่อยชอบเหตุชอบผลมันเป็นอย่างนั้นมันถึงหาความสุขไม่เจอเมื่อมันยุ่งกันอยู่กราบใดความสุขก็มมีทางที่จะเกิดขึ้นอยู่ราบนั้นี่ปีี่เดือนก็ตามมันก็เป็นสภาพที่ไม่เคยเป็น ยุ่งมันอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ใดเกิดขึ้นก็ทําให้คล้อยตามมันเชื่อมันเชืทุกอย่างเพราะมีเหตุผลเป็นเครืค่องทดสอบกันพอที่แย่จะแย่พอที่จะฝืนกันบ้างถ้าพูดเย้ยสนใจในอนัตธรรมแล้วก็มีทางฝืนอย่างพวกเราทั้งหลายเราพูดปฏิบัติกันนี การธรรมดาการปฏิบัติการฝึกหัดตัดแจงคือการฝึกทรมานจิตใจหรือกดขี่บังคับจิตแ้่มันคิดไปน,นที่ต่างๆก็ต้องเป็นการฝืนเป็นความลําบากก็เรียกว่างานอันหนึ่งเราก็ฝืนเราก็ทําแม้จะมีความลําบากระบนเพียงไรเราก็ทานี่ผู้ผู้อ,อบรมธรรมะย่อมเป็นผู้หนักทางเหตุผลเหตุผลว่ายังไงก็ต้องพยายามตามนั้นแม้จะยากลําบากก็ทนเพราะเชื่อเหตุเชื่อผลได้แต่เชื่อทำ ผู้ไม่เชื่อทำก็คือผู้ไม่เชื่อเหตุเชื่อผลเอาตามความชอบใจของตนแล้วก็ความชอบใจนั้นแหละมันพาลงเหวลงบ่อจมไปเรื่อยๆหาทางพื้นตัวอย่างไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมเห็นโทษจึงมีความลำบากสำหรับโลกที่จะเจอความุกความสบายมีมากอย่างไรก็มา ก่อให้เกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อกันมากดังนั้นมนุษย์เรามีมากมันต่างจากาสัตร์ที่มีจำนวนมากเพราะมนุษย์เราฉลาดฉลาดเพื่อการปดเรืองทุกฉลาดในการเห็นอ,อกเห็นใจกันเที่ยงเที่ยงเหตุผลโลกก็มีความสะดวกสบายแต่นี้ไม่เป็นอย่างนั้นแต่มีมากยงาดก็ตามก็จะยกเราให้มเป็นหนึ่งเสมอการเข้าตัวนี้เป็นที่หนึ่ง เมื่อการเข้าตัวมีมากการเห็นคุณค่างคนอื่นก็มีน้อยนอกจากจะเห็นคุณค่างตัวเองเท่าน,นั้นทั้งๆท,ที่อาศัยเพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยกันคุณค่าทั้งหมดก็มาเข้าตัวเองเสียทั้งหมดเนีย่ยเรื่องของมนุษย์ที่เกิดความเดือดร้อนอยู่ทุกวันหรือเป็ออนกระแตรมาก็เพราะเห็นนี้เองก็รวมแล้วก็เรื่องของกิเลสมันไม่ใช่เรื่องอื่นใดท้านผู้ปฏิบัติธรรมะ จึงต้องแยกที่นี่าเป็นมวยก็แยกแล้วที่นี่สมมติว่าเป็นสะพายุงเราก็พยายามแยกแยกจิตทั้งเราแต่พ่ออย่างยิ่งระหว่างขันกับจิตที่มีเกิดความทุกข์ความลําบากในที่จุดใดตรงใดแต่ก่อนที่เราไม่เคยพิจิตริจารณาก็เกิดความเดือดร้อนวุน่นวายขึ้นภายในจิตเพราะสิ่งนั้นผิดปกติไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็น แม้เป็นขึ้นมาแล้วก็อยากให้หายความอยากทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของปัญหาอืคือความบกพร่องมันหิวมันโหยมันอยากตลอดเวลาแตอยากในทางที่ผิดอยากเพียงไรก็มากเพียงไรก็ยิ่งเป็นการ,รเพิ่มความหิวขึ้นมาผลที่เกิดขึ้นจากความหิวก็คือความทุกข์ผู้ปฏิบัติธรรมจรึงไม่ไม่ปรารถนาอย่างนั้นโดยปราศจากเหตุผล คนจะแก้ไขดัดแปลงยังไงด้วยหยุดด้วยยาหรือด้วยอัดด้วยทำเราก็พิจารณาไปตามเหตุตามผลนั้นควรจะฉีดยาก็ฉีดควรจะรับทานยาก็รับทานควรจะยังไงก็ทําไปแต่ระวังทางราจิตใจของเราไม่ไปยุ่งจนเกินเหตุเกินผลจนกลายเป็นโรคชนิดหนึ่งขึ้นมาภายในจิตใจยิ่งเป็นของที่หนักมากหรือเป็นความความทุกข์มากยิ่งกว่าโรคทางกายเกิดขึ้นเราทุกข์ทางใจเป็นเป็นทุกข์เป็นทุกข์นกหนัก ทุกทางใจนี่เกิดเพราะหน้าของจิเลสทุกทางร่างกายเป็นเพราะความแปรปรวนของธาติผิดปกติของธาตุมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแต่ทุกทางใจนี้ร้อยทั้งร้อยมันเกิดขึ้นเพราะหน้าของกิเลสทั้งนั้นเราผู้ปฏิบัติทมจึงต้องใช้ช้าเหตุผลอันใดเจ็บคุที่ตรงไหนก็พิจารณาแก้ไขไปตามเรื่องจะให้ทราบว่านั่นคือคือเป็นอันหนึ่งคือเรียกว่าเป็นสมบัติของเรา ที่เราได้อาศัยเขาแต่เราไม่ถือว่านั่นเป็นเดาี่มีความแยกกันจะเป็นขึ้นมางน้อยก็ปฏิบัติกันตามเรื่องแกขายกันไปตามความสามารถที่จะเป็นไปได้แต่พยายามาักษาใจอย่าให้กำเริบไปยึดไปถือไปวุ่นวายกับเขามันจะเป็นทุกข์สองชั้นคือทุกข์ทางกายอันหนึ่งแล้วก็ทุกข์ทางกายเกิดขึ้นเพราะทุกข์ทางกายเป็นเหตุน,นั่นน่ะแล้วก็เพิ่มทุกข์ขึ้นเป็นสองทุกข์ก็ยิ่งเป็นหนัก ผู้ปฏิบัติธรรมะเป็นคข้ควรอย่างนี้ไม่เหมือนทั่วไปที่ไม่เคยสนใจกับธรรมะเลยแล้วที่นี้ความทุกข์ก็ต่างกันผู้ปฏิบัติธรรมะมีพอมีทางหลีกมีทางแยกแยกตัวเองถึงจะเป็นมากก็แบ่งหนักแบ่งเบาทรพอได้ไม่ได้ยกกันทั้งหมดไม่ได้แบกมกันจะทั้งหมดผิดกันที่ตรงนี้ สอนทำท่านสอนโดยถูกต้องผูปฏิบททัติทรเป็นปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมการปฏิบัติปฏิบัติก็ปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันที่มันส้มพันเกี่ยวเรื่องกันอยู่กับการของเราตลอดเวลานี่แหละจะปฏิบัติที่ไหนเมื่อปฏิบัติตอนส่วนนี้ถูกส่วนอื่นก็ถูเรื่องภายนอกเอกี่ยวกับคค้ายๆสิ่งวดล้อมใดก็ตามมันห่างจากตัวของเราอย่มากไม่เหมือนกับระหว่างขันก,กับจิตซึ่งติดแน่อดียวกับเรา นึงกัถือคําว่าสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นเรามันติดกันอย่างสนิทแยกไม่ออกตามธรรมดาแล้วมันแยกไม่ออกเพราะไม่แยกเราพยายามแต่แยกเพราะไม่เข้าใจนี่เมือเ่อเราได้เข้าใจในอัดในธรรมลแล้วเราก็พยายามแยกพยายามพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันตามศาสตร์ตามส่วนที่มันเป็นขึ้นมากน้อยแม้มันปกติไม่เสียไข้ได้ป่วยอะไรก็ทรถถถาบว่าธาตุขันนี้มันปกติตามเรื่องของมันเวลาแสดงความแปรปรวนขึ้นมา ในลักษณะต่างๆก็ทราบว่าถ้าขัน,นมันแปรปรวนของมันแต่ใจอย่าให้แปรปรวนไปตามมันเพราะใจไม่มีโรคชนิดนั้นเนีย่ยยาหาเรื่องโรคคืออารมณ์ที่เกี่ยวกับสร้างกายแปรปรวนนั้นเข้ามาแทรกถิงนตัวเองนี่มาเสียดแทงตัวเองให้เ,เ,ใหเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาเป็นโรคภายในใจเนี่ยเรียกว่าเรียนเรื่องตัวเองปฏิบัติต่อตัวเองปฏิบัติอย่างนี้ถูกต้องตามหลักธรรมเราก็ไม่เดือดร้อนวุ่นวาย มีความสมำงสมออยู่ภายในจิตเรื่องความตานั้นหมอกให้ถากให้ขันไปเชียร์เรื่องความเป็นด่ของขันก็หมอกให้เขาเป็นอยู่ธรรมดาเป็นด่เพื่อจับไปมีความแปลกระทบตามหลักธรรมชาติของเขาอยู่ให้มีว่ากลางวันกลางคืนเดินเดินนั่งนอนแก่อย่างนั้นทํเาเมื่อแปรไปมากก็แสดงอาการขึ้นมาให้เราเห็นหเราทราบไหมทุกกระยะจึงเรียกว่า เรียนกรรมาฐานทำงานกรรมะแมลว่าการกระทำฐานะคือที่นี่ทำงานในทะางกายในะใจของเรานี้งานนี้เป็นงานใหญ่โตมากการรู้พบรู้ฉาตุรู้ปีเด็ดทันหาอาสวะจะต้องรู้ที่จิตจะต้องรู้ที่ที่งานเนี่ยคือกรรมาฐานสตัณส,สาลงมานะขาสันตาประโจกเป็นต้นจิตมันยึดถือสิ่งวันนี้ ผมมันก็ว่าเป็นตนเสียอันเส้นดำดำยาวยาหรือขาวขาวยาวยามันก็ว่าเป็นตนเสียอะไรมีอยู่ในนี้ถือว่าเป็นตนทั้งหมดผมก็ว่าเป็นตนขนเล็บพันก็ว่าเป็นตนเนื้อหนังก็ว่าเป็นตนกระดูกก็ว่าเป็นตนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทุกกระปรกโโมมาาทุกมุมขนาดไหนเต็มอยู่ภายในร่างกายก็ว่าเป็นตนไปเสียเพราะว้ตนของเราจริงเต็มไปด้วยสิ่งทุกกระปรกทุก,กโโม,มุมเมื่อจริงทุกกระปรงทุกมุมมาเป็นตัวของเรา แล้วเราจะหาความสะอาดทางน,นจ,จิตใจได้อย่างไรเพื่อความสะอาดทางนาจ,จิตใจจึงต้องอาศัยสิ่งที่สกปรกโสมมมเหล่านี้เป็นปุ๋ยคือ <c oughs> พิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญาท่านเห็นแจ่มแจ้งชัเดเจนไปโดยลำดับมีกองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตาต่างหากไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอืไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นเป็นเพียงว่าอาศัยการช่วรยระยะการเท่นานั้นพอถึงการผ่านไปของเขามีเพื่อเรียน เรียกว่าตัเรียกว่าทำระตัวเองอย่างสางาิ่งต่านี้เขาก็มีตามสภาพจิตใจเราก็ร่มเย็นเาพิจารณาการพิจารณาส่วนนั่งกายอย่างนี้อยู่โดยสม่ำเสมอจิตของเราก็เป็นวิหารธรรมประกัน่งคือมีความเย็นมีความสบายไม่คุ้งเฟ้อเหวีไม่เดือดร้อน,นวุน่นวายจิตใจก็มีความสงบร่มเย็นเพราะอาศัยการพิจารณาส่วนต่างๆของน่างกายซึ่งเป็นปัจจุบันเนะ ทำเราเริ่มร่มเย็นเวลาท่านบวชพระทําไมไม่ว่าอุปชาใดก็ตามแม้จะมีความสนใจกับกรรมฐานเพ็นอนเรก็ตามกฎข้อบังคับที่เป็นหลักตายตัวของพระพุทธเจ้าทึ่ทรงสอนไว้ในขณะที่บวชพระบวชเลนต้องสอนกรรมฐานห้าให้ถึงระยะที่จะสอนกรรมฐานแล้วก็ต้องสอน เจสานุมาณคารันาตะโจตะโจตัณตานาคาลุมาเจสาสอนอารมพิจารณาแบบอารมพิจารณาปัจจุลมถอยไปถอยมาเพื่อให้เกิดความจำมนิ้อจำนานให้เกิดความเข้าใจอันถูกต้องละเอียดลอเข้าไปโดยลำดับลำดับนี่อุปชาใดก็ตามเวลาบวชคุณบุตรต้องได้สอนกรรมฐาน เพราะนี่เป็นเครื่องมือที่จะถือเป็นหลักสําคัญในการถอดถอนที่เหลสตัญหาสระอุปทา,านทั้งหลายออกได้ต้องสอนนี้ถนัดตะจักรปัญจกะกรรมฐา,านกรรมฐา,านมีหนังเป็นที่ห้าอันนึงครอบพอเป็นต้นรากา,าสโควา,าทั้งหมดรวมอยู่ในนี้อันนึงสอนให้พิจารณา ผูกพิจารณาอยู่อย่างนี้โดยสม่ำเสมอก็ไม่ตื่นเต้นไม่เห่อเหิมรู้ตามความจริงทั้งทางนอกทางในเพราะสภาพเหมือนเหมือนกันกลัว <c oughs> ผีกลัวปิดจะกลัวที่ไหนผีที่ไหนมีน,มนอกจากความคิดความปรุงของจิตมันหลอกตัวเองผีก <c oughs> ับผีเนี่ยปต่ชาูนในนี้ร่างกายของเราม,มันจุอะไรเข้าไปไว้ไม่มีสีชาสีสด ป่าที่ประเภทมันไม่ค่อยมันจุไว้ในป่าชาผีดิบอันนี้รู้พิ่อันนี้เราจะไปตื่นเต้นหลงไหลไปอะไรกับป่าชาที่ไหนอีกอมออกานนี้ก็เดินเข้าไปเตาไฟเตาไฟมันเป็นคือเผาอะไรมั่งแล้วก็ดูสิครัวไฟเราเนะี่ยเราไม่เห็นกลัวผีภายนอกตัวซา,า,ากบซ่าเสียรซากปูซ่ากลาอะไรนะันเต็มู่ในครัวเห็นเป็ดไก่ไม่เห็นกลัว เอาเข้ามาบรรจุไว้ในที่นี่สังกันไว้ในที่นี่ก็ไม่เห็นกลัวนี่ก็เพราะความเข้าใจของเรามันเผลอไปต่างๆที่จะให้เกิดเป็นภยัยแต่ตนเองหนึ่งกลัวผีความกลัวมันก็เป็นภัยอันหนึ่งเป็นเครื่องบีบคั้นจิตใจให้รับความนำหมันกบบนํำบนเมื่อเราพิจารณาเห็นตามความจริงแล้วมันก็ไม่กลัวอือยินได้คติอันดีด้วยนานเนี่ยเยี่ยมป่าช้าทุกวันทุกวัน มีอะไรนี้ปา่าช้าพิจณาจนเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนเรื่องอุปทานมันจะอย่างลงลึกขนาดไหนก็ตามเถิดถ้าลงปัญญาและพิจารณาส่วนร่างกายนี้ให้เห็นตามความจริงโดยสม่ำเสมอพิจารณาแล้วพิจารณาเล่ามันจะเกิดความชำนิกทำนานเกิดความคล่องแคล่วแก่กล้าขึ้นมาโดยลําดับลาดับแล้วอุปทานก็จะคอยหมดไปหมดไปคำว่าอุปทานคือจิตไปเถ่ายึดนั้นยึดนี้ไม่เป็นตัวของตัว แล้วว่าอันนั้นเป็นเรานี่เป็นของเราไปเที่ยวอาศัยอยู่ในนั้นาัยนั้นตัวเองไม่มีอำนาจตัวเองไม่มีวาสนาตัวเองไม่มีหลักมีเกณฑ์ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอำนาจวาสนามาเป็นตัวของตัวแล้วมันก็เดือดร้อน,พอนเพราะมันผิดเมื่อพิจารณาแยกแยะสิ่งนั้นเห็นตามเป็นความจริงแล้วเราก็มาโรกตัวของเราได้ไม่ต้องอาศัยพึ่งพิงกับเขาเ,เราก็เป็นตัวของเราขึ้นมาภายในใจใจก็สงบร่มเย็นนี่ ท่านสอนกรรมฐานท่านสอนอย่น,นี้ให้พิจารณาอย่างนี้พิจารณามากพายในจิตยิ่งมีความกระจ่างแจ้งไปโดยลำดับทะลุบุพเงไปทั้งภายนอกภายในเป็นความสง่าผ่าเผยองค์อาจกล้าหาญอยู่ภายในจิตใจเวลาทำนานจริงๆม,มีตามความจริงร่างกายของเรานี่พอกําหนดตาเท่านั้นมันจะทะลุไปทันทีทันใด ม้ว่าจะร่างกายของสัตว์ของบุคคลภายนอกหรือไม่ว่าจะร่างอันไหนเหมื่อการพิจารณาของเรามีความสนิทถินานแล้วมันจะพุ่งทะลุไปทะลุไปอย่างรวดเร็วหรือว่าได้อย่างไจมองเห็นสัตว์เห็นบุคคลนี่มันจะไม่มองเห็นธรรมดาของสัตว์ของบุคคลที่เป็นอยู่นั่นเลยมันจะมองเห็นแบบกรรมาฐานแบบที่ตนได้เคยพิจารณาแล้วอย่างไรนั่นแหละประจักษ์ภาย,ภายในจิตใจ พอกำหนดปั๊บตรงนี้มันจะวิ่งเข้าถึงจุดที่ตนเคยพิจารณาอย่างไรแล้วเห็นชัดเจนอย่างนั้นภายในใจของตนเองอย่างรวดเร็วนี่คือความชำนานเราเขียนหนังสือทีแระเขียนแล้วลบลบแล้วเขียนไม่เป็นตนเป็นตัวแล้วพึ่งหัดอ่านแล้วลืมลืมแล้วอ่านเขียนแล้วลืมลืมแล้วเขียนนนั่นไม่เป็นตนเป็นตัว ยันไปยันมาก็เริ่มเป็นตนนเป็ตัวอ่านก็ออกยันได้โดยลำดับต่อไปหลับตาเขียนก็ได้เพราะความชำนาญแต่เวลาจะอ่านต้องลืมตามันติดกันที่ตรงนี้เท่า,น,น,านั้นชำนาญขนาดไหนก็ตามการอ่านหนังสือต้องลืมตาไม่ลืมตาไม่เห็นผิดกับการเขียนการพิจารณาทางด้านปัญญาในส่วนต่างๆที่ท่านเรียกว่ากรรมฐานนี้หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นพิจารณา เพราะปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นต่างหากนี่ท่า,านเรียกว่ากรรมฐานงานรู้โลกรู้สงสารรู้พบรู้ค่ารู้กิเลสทักข์หารู้โดยการพิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นกรรมฐานมีกรรมฐานห้าเป็นต้นจึงเป็นความจําเป็นเวลาพระท่านบวชต้องอาศัยกรรมฐานนี้เป็นอาวุธสําคัญฟาดฟันกิเลสทักาหาอสวะความยิดมั่นถือมั่นสําคัญว่าสวยว่างามว่าเป็นนิจจังคือความเที่ยงท้าวร เป็นสุกเป็นอัตตาทําลายกองสมมุติเหล่านี้มันแตกกระจายไปจากจิตใจจิตใจจะได้เข้ามาเป็นตัวของตัวเพราะเห็นถูกต้องตามหลักธรรมจะไม่ไปยึดสิ่งนั้นซึ่งเป็นของปลอมว่าเป็นตัวขึ้นมาแล้วกับตัวก็เลยกลายเป็นผู้ปลอมเช่นเดียวกับสิ่งนั้นไปเสียหาหลักหาเจนไม่ได้ท่านสอนนี่สอนก็ให้ได้หลักได้เจนรู้ตามความนจริงของสิ่งนั้นแล้วจิตก็ามาเป็นตัวของตัวขึ้นโดยลําดับลำดับ แล้วก็เย็นผู้ปฏิบัติธรรมแบบนี้เย็นอยู่ไหนก็เย็นิปัญญาผิดขึ้นตัวรู้เท่าทันอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ต่างๆหูตัอหูร่างกายแม้อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจก็ทันถ้าติปัญญาอยู่กับตัวแล้วทันเท่านั้นแต่ก่อนมันไม่ทันคิดเออจนร้อนเป็นปืนเป็นไฟมันก็ยังไม่ทราบว่าอะไรผิดขึ้นมันขึ้นมาเพราะมัน สติไม่ทันปัญญาไม่มีหรือปัญญาไม่ทันพอเราผิดขึ้นมาสติก็มีสติก็แก่กล้าปัญญาก็สามารถทีนี้อะไรมาสัมผัสภา,ายในตาหูจมูกลิ้นกายหรือตุงมขึ้นภา,ายในจิตใจจึงเป็นเหมือนกับว่าตุกสติปัญญาขึ้นทันทีทันใดในขณะที่สัมผัสนั่นแหละคือขณะท,ที่ตุกสติปัญญาขึ้นมาพร้อมให้รู้ทันและพิมากันอย่างรวดเร็วแล้วปล่อยวางได้อย่างทันอกทันใจ นี่คือความคล่องแคล่วของสติปัญญาที่พิจารณามาเป็นสติปัญญาที่เบี่ยงไกลมากสติปัญญานี้เป็นเครื่องมือที่สังหารสายที่เหล็มันเกาะขึ้นมาตั้งขึ้นมาเป็นพบเป็นทากออกแม่แพร่ลูกแพร่หลานขึ้นภายในจิตใจของเรา ต่างบ้านตั้งเรือนอยู่ที่นี่ภายในจิตใจของสัตว์โลกนี่เวลาลวเราเรียนอัดเรียนทำปฏิบัติธรรมแล้วก็ตั้งกองทัพขึ้นมาเป็นเครื่องสร้างทานเป็นเครื่องรบฟันอันแหลกกันลงไปลงไปจนกระทั่งกองทัพกิเลสมวลกว่าลูกกว่าล้านเลยว่าปูย่าตายายของมันทําลายลงไปจนหมดไม่ให้มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจพบชาขอมือไปเอง ความสุขไม่ต้องไปต้องเรียกหาที่ไหนเหมือ่อกิเลสตัวก่อเหตุให้เกิดความทุกข์ความทรมานมันสลายตัวลงไปมากนะ้อยความสุขก็เปิดขึ้นมากิเลสสลายตัวกไปหมดความสุขก็เต็มตัวภายในจิตเพราะจิตนั้นไม่มีความสุขเพราะกิเลสมาแย่งเอาไปกินหมดอมืขนทุกข์มาให้เรานี่พอฆ่ากิเลสลงไปจนกระทั่งกิเลสตายหมดแล้ว ความสุขก็แสดงขึ้นมาอย่างเต็มภูมิท่านจะบอกปรมังสุขขังนอ,อ,อะไรจะประมังสุขขังก็คือจิตเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งอย่างยอดอย่างเยี่ยมไม่มีอะไรจะสุขยิ่งกว่าจิตเด่นในโลกนี้คือเด่นจิตเป็นสุขเพราะความมือสุดของตนเพราะไม่มีอะไรมาแบ่งสั้นปันส่วนเอาไปเป็นธรรมล้วนๆธรรมโมปฏิโบก็หมายถึงคือความสว,าสวา่างสมัยแห่งธรรมก็หมายถึงจิตที่พ้นแล้วจาก สิ่กงกดทั่วหรือปกปิดกำบังทั้งหลายเป็นธรรมชาติที่สว่างเต็มตัวภายในตัวเองนะสมาธิโมปีโปจะหมายถึงอะไรเป็นธรรมจะมหมายถึงจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นธรรมตั้งแทง้ไม่มีอย่างอื่นเป็นที่หมายอันนี้รู้อยู่กับตัวอิตประเภทนี้แหละที่ที่กล่าวในเบื้องต้นว่าถ้าเป็นน้ําก้อนหนึ่งใสสะอาดรสชาติก็ กลมกลมจืดซะนี่ไม่มีที่ต้องไปหมดทางต้องไปไมันเลยเป็นสภพายุงอีกเลายมันออกสภพายุงภายในจิตใจมันมันเป็นน้ำหนึ่งสงบรู้อยู่จางนั้นอยู่ไหนก็รู้ ไหนก็สว่างสวัยเหี้ยที่เคยพูดว่าถ้าเอาเป็นด้านวัาถือแล้วยกออกไปแข่งกับโลกลองดูสิโลกไหนในสามโลกธานี้จะมาแย่งชัยชนะไปได้ไม่มีแท้กันอย่างน่ากราบว่าอย่างสนิทเพราะตาเห็นได้ชัดว่าอ๋อทำแท้เป็นอย่างนี้อ้า หูก็ได้ฟังครับว่าทมท่านประกาศคุณภาพแห่งความจริงออกมาอย่างนี้อย่างนี้พร้อมกับตาก็เห็นทรมาอัศจรรย์นั้นด้วยหูก็ด้ยินจรทมแสดงกังวาลออกมาด้วยเออว่าอย่างไรแล้วใครซึ่งต้องการความสุขความเจริญต้องการของดีที่เศษอยู่แล้วแต่ปฏิเสธได้ไม่มีในโลกนี้ไม่ไม่มีแต่นี้ทําให้เป็นอย่างนั้นประกาศอย่างนั้นแสดงตัวอย่างนั้นไม่ได้โลกไม่อาจ มองเห็นได้โลกไม่สามารถมองเห็นได้เพราะนั้นจริงต้องกำดำกำขาวไปเช่นเดียวกับเจ้ากับท่านทั่วโลกทั่วทั้งสารจตตำหนิก็ตำหนิไม่ลงใครต้องการความสุขความ,มวิเศษวิโสด้วยกันแต่เมื่อพิสัยไม่สามารถอาจรู้อาจเห็นได้มันก็จําเป็นต้องงมไปเป็นธรรมดาเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติา้าไปแล้วมันก็ทราบอยู่กับตัวใครไม่รู้ก็รู้อยู่กับตัวโดยเฉพาะ อากาศให้คนอื่นเห็นแสดงคนอื่นเห็นไม่ได้แต่ก็แสดงอยู่กับตัวตลอดเวลาอากาลรีโกเนีย่ยานว่าทำแท้อยู่กับหัวใจเรานี่แนะอยู่กับผู้รู้นี้ไม่อยู่ที่ไหนนั่นกำหนดลงไปในจุดนี้อันใดที่มาเกี่ยวข้องโครพันกับธรรมชาตินี้ซึ่งทำให้มัวหมองไปพยายามแก้ไขพยายามปัดเป่าแยกแยะก,กันด้วยสติปัญญา นี่แหละธรรมสาระคือใจนี่แหละเป็นสาระยอดแห่งความสาระคือใจยอดแห่งความไว้วางใจก็คือใจที่สิ้นสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายแล้วเนี่ยศาสนาท่านสอนลงทั้งหมดรวมลงที่นี่ใจนี่แหละคือภาชนะอย่างเอกเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรมไม่มีภาชนะใดที่จะเหมาะสมกับธรรมอย่างยิ่งยิ่งกว่าใจ มนุษปุพพังขมาธมามนุย์เสรฐามนุษย์มายาใจเป็นใหญ่ใจจิเป็นประธานสาเร็จแล้วโดยใจลงที่นี่ทำก็มาแล้วที่ใจที่อื่นไม่แล้วถ้าไม่ลงที่ใจนั่ไม่แล้วธรรมารู้ที่ใจเห็นที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจนั่นบริสุทธิ์ที่ใจนั่นหมดคําที่จะพูดต่อต่อไปยุติปัญหาทั้งหมดที่ใจ วันนี้แสดงเป็นตอนนี้พอสมควร